อันนี้คือ5-6 เดือนแล้วเด้นี่ อันนี้คือชำกิ่งนะคะนี่บ่ได้เพาะเมล็ดแต่ว่า
ครับ
เป็นหยังต้นจังบ่ซ้ำกันคือบางเทื่อเฮาตัดกิ่งน้อยกิ่งใหญ่เนาะ
ครับ
กิ่งแก่กิ่งอ่อนจังซี่นะคะต้นนี้คือกิ่งใหญ่มันก็จะต้นใหญ่อันนี้คือเก็บกินจนแบบเบิ่งเด้อล่ะจนแบบกิ่งมันก็แก่หมดแล้วนี่เห็นเนาะกิ่งมันก็ออกเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วเพราะว่ามันโดนแห้งแล้วนี่
ครับ บ่ต้องรดน้ำนะครับ
บ่ค่ะบ่ต้องรดน้ำแค่เติมน้ำเวลาน้ำเพิ่นลดเดือนหนึงก็เติมจัก2เทื่อเนาะ
ครับ
ก็ดีกว่าเฮาสิไปเติมปลูกในดินเราเติมน้ำทุกมื้อทุกมื้อจังซี่แหม
ครับ
ส่ำนี้เฮาก็มีผักไว้ถ้ากินในครัวเรือนเฮาแล้วค่ะบ่ต้องยากบ่ต้องไปซื้อเทื่อละ5 บาท10 บาท
ครับ
เวลาเฮาไปซื้อมาเทื่อละ5 บาท10 บาทซื้อมาเฮาก็เอาถิ่มเนาะ
ครับ
เฮาใส่ได้น้อยๆเหลือนั้นเฮาก็เอาถิ่มค่ะ
ยังสิอยู่ให้เฮาได้กินอีกโดนเติบนะครับนี่ต้นนี้งามแฮงเลยครับเด้อเบิ่ง สองต้นนี้กินเอาไว้เนาะ
สองต้นนี้ก็พอแล้วค่ะข้างบ้านอันนี้เฮาสิมาเมืองการปลูกกะเพราโดยการเอากิ่งมาชำไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเฮาชำกิ่งก่อนมันสิเร็วค่ะมันสิเร็วกว่าเฮาใส่เม็ดอีก
ครับ
ทีเนี้ยคือการชำเนาะค่ะถ้าเป็นผักขะแยงเนาะเฮาจะชำน้ำเปล่า
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะเป็นกะเพราต้นมันจะแข็ง เฮาชำปุ๋ยแล้วค่ะเพราะว่าปุ๋ยตัวนี้มันเหมือนกับมันเร่งรากไปนำ
ครับ
ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยแล้วเฮาต้นมาชำมันจะออกรากเร็วค่ะน้ำใส่เต็มตามปกติแล้วค่ะเฮาก็ใส่ปุ๋ยค่ะเอถ้วยหนึ่ง เอแล้วก็บี้ค่ะ
ถุงดำคลุมกองแล้วน้ำใส่กล่อง
แม่น ล้างแน่เสียได้
กล่องที่เขาใส่ก็คือเป็นกล่องสลัดนะครับเนาะ
ค่ะตัวนี้กองกุ้งเฮาเนาะค่ะกองกุ้งกองที่เฮาปลูกสลัดแหละค่ะเอาเอแล้วก็บี้ค่ะบี้ลงไปตามคนให้ปุ๋ยมันเข้ากันคือเก่า
ครับ ครับผม
โอเค ได้ทีแล้ว เฮาก็ปิดฝาไว้เนาะค่ะ
ครับ
วันนี้เฮาจะไปเลือกกิ่งมาชำเลยค่ะอันนี้มันเป็นกะเพราที่อยู่ในดินเนาะค่ะ
ครับ
ถ้ามันเป็นต้นน้อยๆคือยังเป็นเบี้ยอยู่เฮาก็สามารถถอนขึ้นมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำใส่ฟองน้ำแล้วก็ลงกองได้แต่ตัวนี้เฮาจะเอากิ่งเนาะค่ะเอากิ่งไปชำ
ครับ
ค่ะเฮาตัดเลยค่ะเฮาก็เลือกตัดเอานี่
เขาเลือกกิ่งที่บ่แก่เกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะครับเนาะ
ค่ะเนี่ย แต่ถ้าเวลาที่เฮาตัดกิ่งชำเนาะค่ะให้เฮาเฮ็ดยามค่ำๆเนาะ มันจังสิบ่เหี่ยว
ครับ
นี่ค่ะ ถ้าเฮาตัดต้นที่มันมีดอกเนาะค่ะนี่จังซี่แม่นบ่
ครับ
เนี่ยถ้าเฮาตัดกิ่งที่มันมีดอก ก็ให้เฮาตัดดอกมันออกนำค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะเฮาตัดจังซี่เลย ต้นมันก็ได้งามันก็ได้ค่ะถ้าเฮาตัดต้นมันเนาะ นี่ค่ะมันก็จะได้ต้นใหญ่แม่นบ่เฮาก็ตัดแต่งออกค่ะข้างล่างมาเนาะเพราะว่าเฮาจะไปใส่ฟองน้ำคือเก่า
ครับ ครับ
เฮาก็ตัดดอกมันออกค่ะ
ครับ
บ่ต้องเอาดอกมันไว้เพราะว่ามันสิได้เลี้ยง ตัดใบมันออกเนี่ยก็ได้ค่ะมันสิบ่ได้คายน้ำ
ครับ
ส่ำนี้ก็พอแล้วเฮาก็เอาฟองน้ำมาคือเก่าค่ะ
ครับ
เฮาก็ใส่ฟองน้ำไปเลย นี่ค่ะ
ครับ
เฮาก็เอาถ้วยมา ถ้วยปลูกมาเนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็ยัดลงไปโลด การใส่เนาะค่ะใส่หยังก็สร้างเฮาก็ใส่ให้มันได้ครึ่งนึงลงมาครึ่งนึงจังซี่ไหมคะนี่
เครื่องหนึ่งของฟองน้ำ
แม่นครึ่งนึงของฟองน้ำให้มันอยู่ในถ้วยครึ่งนึงมันก็ลงมาข้างล่างนี่ค่ะ
ครับผม
เฮาก็ใส่ไปเลย
การช่ำแบบนี้สิง่ายแล้วก็ไวกว่าการที่เอาไปช่ำในแก้วนะครับผู้ลางคนเอาไปช่ำในแก้วนี่จะเปื่อยนะครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในกล่องโฟมมันจะเย็นกว่าแล้วก็มันทึบกว่านะครับ
แล้วที่สำคัญในการชำเนาะค่ะ
ครับ
คืออันนี้คือที่สำคัญเลยที่สุดเลยคือให้เฮาเอาไว้ในฮ่ม
ครับ
เฮาอย่าฟ้าวไปออกแดดเนาะค่ะเนี่ยให้เฮาเฮ็ดจังซี่ไว้เลยค่ะแล้วก็ให้มันอยู่ในฮ่มนะ
ครับ
อย่าให้มันไปถึกแดดแม้แต่แสงแดดรำไรก็อย่าฟ้าวให้มันถึก
ครับ
ให้มันอยู่ในฮ่มก่อนค่ะเวลาผ่านไป7มื้อถึง10มื้อมันก็จะเริ่มออกฮากมาให้เฮาเห็นไปสิพาไปเบิ่งอันที่ชำไว้ได้20กว่ามื้อ เนี่ย ตัวนี้นี่ค่ะ เนี่ยคือกะเพราเด้อค่ะนี่เฮาชำไว้ตัวนี้นี่ได้20กว่ามื้อแล้วค่ะนี่เห็นบ่ฮากมันออกแล้วนี่อันนี้คือพร้อมที่สิลงกล่องแล้ว
ครับ ครับ พร้อมโดนแล้ว
แม่นพร้อมโดนแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> พอมันได้20กว่ามื้อแล้วนี่เห็นบ่
ครับผม
นี่คือถ้าเฮาตัดแบบงาที่มันแข็งแรงเนาะ
ครับ ครับ
งาที่มันใหญ่ๆฮากมันก็จะออกหลายเห็นบ่
ครับนี่จริงๆฮากแก่กะติดคือกันเด้อครับเด้อนี่เนี่ย ฮากที่มันแก่ๆนี่มันก็ติดคือกันนะครับตัวนี้ฮากอ่อนก็ติดคือกันนะครับขอแต่
แม่นค่ะมันก็ติดคือกัน
ให้อยู่ในฮ่มแค่นั้นเองนะครับ
แม่นขอให้อยู่ในฮ่ม นี่ค่ะอันนี้ก็คือชำเนาะค่ะชำหลายหูอยู่ค่ะพี่น้องมาก็แบ่งให้พี่น้องเขาไปแน่
ครับ ครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่
ติดหมดทุกต้น
แม่นค่ะมาติดหมดทุกต้นเลยเนี่ย
ติดหมดทุกต้นครับ
ค่ะ ก็แบ่งให้พี่น้องเขาไปปลูกแน่
ครับ
อันนี้เขาก็จะเอามาลงกองเนาะค่ะ
ครับ
นี่อันนี้คือลงกองเนาะค่ะลงกองก็คือเขาก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาค่ะใส่
กล่องใส่เป็นกล่องแบบใดครับ
คือกองหนาแบบใดก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นกองใหญ่
ครับ
มันดีบางทีเขาบ่ค่อยได้เติมน้ำดู
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นกองน้อยเขาก็ต้องคอยเติมน้ำให้มันจังซี่นะ
ครับ
แต่ก็บ่ได้เติมหลายดอกค่ะคือมันลดยามใดเขาเติมน้ำได้ตลอดแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยอ่ะเดือนนึงให้เติมเทื่อนึงอันนี้เขาสิมาลงเนาะค่ะ นี่ก็คือใส่ปุ๋ยใส่น้ำเรียบร้อยค่ะเขาก็ลง
พี่น้องสามารถใส่กล่องกุ้งเฮานี่แหละครับกล่องสลัดเฮาได้เลยนะครับ
แม่นค่ะกองหยังก็ได้ค่ะลงโลด
ครับ
แต่คือขออย่างหนึ่งคือ ให้ใส่แค่กองละต้นหรืออย่างมากก็2ต้นก็พอค่ะ
อย่าให้เกิน2ต้นนะครับเนาะ
แม่นอย่าใส่หลายเพราะว่าหากเพิ่นมันหลายนี่ค่ะ
กะเพราเป็นผักที่อายุยืนนะครับ
แม่นทีนี้เขาไปเบิ่งต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่ต้นนี้คืออายุยืนแห้งนี่นะคะนี่อันนี้คือ5-6 เดือนแล้วเด้นี่
5-6 เดือนแล้วนะครับ
แม่นอันนี้คือชำกิ่งนะคะนี่บ่ได้เพาะเมล็ดแต่ว่าเป็นหยังต้นจังบ่ซ้ำกันคือบางเทื่อเขาตัดกิ่งน้อยกิ่งใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
กิ่งแก่กิ่งอ่อนจังซี่นะคะต้นนี้คือกิ่งใหญ่มันก็จะต้นใหญ่
ตัวนี้นี่นะครับกิ่งแก่ให้พี่น้องเบิ่งจะเป็นสีเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้กิ่งแก่มันก็จะต้นใหญ่ไง
ยกลองยกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เนี่ยที่บ่อยากให้ใส่หลายเนาะค่ะนี่มันจะเป็นจังซี่เนาะ
เพราะว่าฮากเขาหลาย
แม่นค่ะฮากเต็มกล่องเลยค่ะ
คันเขาใส่น้อยเขาสิได้กินเขาสิได้กินโดนๆนะครับเนาะ
นี่ อันนี้คือฮากเพิ่นบ่ขาวเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นต้นแก่แล้ว
ครับ
ต้นมันใหญ่แล้วมันได้5-6 เดือนแล้วค่ะฮากมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ฮากหลายนำ
ครับ
เฮาก็ค่อยแต่เติมน้ำเติมปุ๋ยให้เพิ่น
เบิ่งได้ครับ เบิ่งกล้องนี้นะครับ
อันนี้กล่องนี้เนาะ
อายุซ้ำกันได้ครับนี่
แม่นค่ะ นี่ตัวนี้ยังขาวอยู่ค่ะ
เบิ่ง ครับนี่เห็นแล้วครับนี่คือ การเลือกกิ่งนะครับเนาะก็คืออย่าให้เฮาเลือกกิ่งที่มันแก่เกินไป นะครับคันกิ่งอ่อนๆพอดีพอดีก็สิได้ต้นที่อายุยืนกว่านะครับเนาะ
แม่น มันก็จะเก็บกินได้โดนค่ะ
อันนี้ น่าจะเก็บกินได้เป็นปีนะครับแต่ว่าที่เฮาลอง2ต้นนี้ก็คือสูงสุดแล้วนะครับตอนนี้อายุ6
แม่น
เดือนแล้วนะครับยังบ่มีทีท่าว่าสิตายนะครับ
อันนี้คือ แม่นอันนี้คือเก็บกินจนแบบเบิ่งแต่ละจนแบบกิ่งมันก็แก่มาแล้วนี่เห็นเนาะกิ่งมันก็ออกเป็นสีน้ำตาลมาแล้วเพราะว่ามันโดนแห้งแล้วนี่
ครับ สองต้นนี้ก็กินบ่หมดแล้วมั้ง
แม่นค่ะ สองต้นนี่ก็โอเคแล้ว
เนาะ
แล้วก็ที่สำคัญคือให้ใส่แค่กล่องละต้น อย่างมากก็สองต้นก็พอค่ะ
ครับ เนี่ยครับ
มันสิอยู่ได้ดน
เอาไปตั้งไว้ข้างครัวได้เลยนะครับเนี่ย
แม่นค่ะ
เพราะว่าซุมกะเพรานี่เขาบ่ค่อยต้องการแดดจัดๆ ส่ำใด บ่ได้ต้องการแสงแฮงอะนะ
คือตัวนี้เนาะค่ะ ก็คือแดดรำไรอะเนาะ ผักไทยทั่วไปนะ ครับ ขอให้มันได้แดดรำไรอะค่ะ แต่บ่แม่นว่าแดดจัด หรือได้แสงหยังมากมายเหมือนสลัดดอก อันนี้ธรรมดาธรรมดา
เอาไปไว้หม่องชายคาห้องครัวได้เลย สิได้เก็บเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ เนาะ
เฮาเฮ็ดไว้เลยค่ะ อย่างละกล่องเนาะ
ครับ
อันนี้โหระพากะเพราจังซี่นะคะ
นี่เก็บกินซุมื้อเนาะ
ใบแมงลัก อันนี้บ่ได้เก็บแต่เจ้าของดอกค่ะ ผู้ใดมาก็อยากเก็บก็ให้เก็บ นี่เบิ่งฮอยเพิ่นตัด
ครับ แล้วทีนี้เอาวิธีการดูแลรักษาเลยครับ
วิธีการดูแลรักษา คันน้ำลดเฮาก็เติมน้ำค่ะ
ครับ
ถ้าน้ำลดเฮาเติมน้ำ ทีเนี้ยน้ำเปล่าเนาะค่ะ เติมแค่น้ำเปล่า แต่ว่าเดือนหนึ่งก็ให้เติมปุ๋ยให้เพิ่นเทื่อหนึ่ง คือกันค่ะ
ครับ
คือผักไทยนี่คือดูแลเหมือนกันหมดเลย
ครับผม
ก็บ่ได้ยากหยังมากมายเนาะค่ะ แค่เฮาใส่กล่องไว้แล้วก็แล้วแล้วมีอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ที่เฮาต้องดูแลเพิ่น ที่ให้เพิ่นอยู่ได้โดนๆ เนาะค่ะ
ครับ
คือถ้าเพิ่นมีดอก
ครับ
ให้เฮาตัดถิ่มเลยค่ะ
ครับ
บ่ต้องเอาไว้เด้อค่ะ เนี่ย เฮาตัดถิ่มเลยค่ะ ตัวนี้
กะผักทุกชนิดแล้วนะครับเนาะ คันมีดอก
แม่นค่ะ ให้ฟ้าวตัดออก เพราะว่าเพิ่นน่ะจะเอาอาหารน่ะมาหล่อเลี้ยงดอกเนาะ
ครับผม
มันสิเฮ็ดให้ต้นบ่งาม บ่มีใบหลายนะคะ แต่อันนี้ให้เฮาตัดถิ่มเลยค่ะ
ต้นสีส้มนะครับ แม่น เพราะว่าไปเลี้ยงดอกหลายนะครับ
เพราะว่ามันสิไปเลี้ยงดอกหลาย เฮาก็ตัดดอกมันถิ่มค่ะ
สิค่อยๆ ตายนะครับ แม่น สิอายุสั้นนะครับ คันเฮาหมั่นตัดดอกออกนะครับ เขาก็สิอยู่ได้ดนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับเนาะขาดตกอิหยังนะครับ
ค่ะ
พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ